ไว้มาเข้าลูกงาครับ ตะเอ ตะเอ ขอหน้าหน่อย คุณพอหน้าหน่อย ไหนเข้า อู้เหนียวเลย หมูไว้มาเข้านุกงาครับผม ใจมือเอาก็ได้นะ ข้าวเหนียวกับใจมือยิบเอากระลูก อุ้ย มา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  อุ้ย อืม คำหลวงเลย ลอยเลย กินบาสนใจเลยเออยายแดงไปแล้วยายแดงซักผ้าบายบายยาย เออบายบายนะ หนูไว้กินข้าวครับ หนูไว้กินข้าวเหนียวนุกงาครับ เออ อ้ำเหี่ย อ้ำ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  อ้ำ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  มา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  อืมล้ำก็ครับ เออยายนะ ยายนะ ยายแดงนะ มามาเหี่ย อ้ำอ้ำอ้ำ เอา กินดีๆห้ามเทนะใจมือเอาใจมือ อุ้ย มือยิบกินเอา ยายอ่ะ ยายแดงอ่ะ ยายแดงซักผ้าอยู่ ครับ บิดกินทีละน้อยเอาค่ะ หนูว่าเกี่ยวข้าวนุกงาครับเอออร่อยเออยายแดงซักผ้าเออยายแดงไปแล้ว ได้ไปกินข้าวมัมอยู่ เออยายแดงไปกินข้าวมัมอยู่ ไว้กินยังโอ้ไปข้าวลูกงาอร่อยเลย ไปยู่มาให้แม่อย่างแม่แบบยาก บิดกินในมือให้หมดก่อน ซ้อม อ่ะ นี่กันนี่ ทำเลย พี่ว่าพอทีวีกินเส้นอยู่บนนั้นนี่มันกินแล้วก่อนแล้วมันก็ลุกโละ จะไปไหนนั่น ไปไหนนั่น ไปไหนนั่น อึบ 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 ไปไหนนั่น ก็ไปตีกว้างๆพุ่นก้าแล้วจะมาเข้าไม่อย่างตีกีด อู้ จะเอ๋ยะจะก้น